สวัสดีค่ะ มาพบกับ The Best Friend Tarot 56 นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของวันที่ 3 เดือนกรกฎาคม 2566 นะคะ The Best Friend Tarot เป็นช่องที่เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นมิตรคู่ใจนะคะ เป็นพลังบวกๆ เป็นกำลังใจและเป็นรอยยิ้มและเป็นความสุขให้กับทุกคนนะคะ ใครอยากได้อะไรเขียนในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ว่าอยากให้ทำอะไรแบบไหน ติชมแนะนำทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ พี่หมอเปิดกว้างค่ะ ยินดีน้อมรับทุกความคิดเห็นไม่ว่าคุณจะเป็นใครผู้หญิงผู้ชาย LGBT หรือจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายทุกคนทุกเพศทุกวัย พี่หมอรับฟังหมดนะคะ เพราะว่าทุกคนคือผู้มีอุปการะคุณกับช่องของพี่หมอนั่นเองนะคะ คลิปนี้เราจะมา ให้คุณนะคะเป็นคนคิดคำถามนะคะ 10 ข้อเลยค่ะ เพราะว่าแบบจุกๆ มีคนขอมาพี่หมอก็จัดให้ 10 ข้อนะคะ ถ้าคุณยังคิดคำถามไม่ได้ แนะนำว่าให้กดหยุดเอาไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วไป list คำถามมาเขียนมาเลยค่ะ 1-10 นะคะ แล้วค่อยมาตั้งคำถามทีละข้อแล้วเปิดไพ่ไปพร้อมกับ พี่หมอนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกัน แต่ว่าคำตอบเนี่ยมันจะจำกัดแค่ใช่หรือไม่ใช่หรือว่าได้หรือไม่ได้นะคะ แบบนี้คือแม่นมากนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาไม่แน่นอนนะคะ ถ้าคุณเปิดมาเจอคลิปนี้คุณสามารถดูตอนไหนเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะแล้วก็เหมาะกับคนที่ ไม่ค่อยมีงบเนาะสำหรับจะมาดูดวงใช่ไหมคะบางทีหนึ่งคำถามมันก็แพงอยู่เนาะไม่เป็นไรนะคะ เข้าใจกัน อันนี้พี่หมอไม่ได้ดูถูกนะ พี่หมอหมายถึงว่าก็บางคนแหละที่ไม่มีบางคนก็มี แต่ว่าก็เอาเป็นว่าแบ่งๆกันไป ทุกชนชั้นก็คละคละกันไป ทุกฐานะก็คละคละกันไปนะคะ อย่าดราม่านะคะ พี่หมอไม่ได้มีเจตนาดราม่านะคะ อยากช่วยเหลือทุกคนจริง ๆนะคะ อันนี้เปรียบเสมือนการดูดวงส่วนตัวนะคะ แต่แค่มันจำกัดคำตอบแค่นั้นเองนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มที่คำตอบข้อที่ 1 เลยนะคะ ไม่เสียเวลานะ1ถึง10นะคะ ไป list คำถามมา เวลาตั้งคำถามให้ตั้งสมาธิดีๆนะคะ ส่งจิตส่งใจมาถึงไพ่นะคะ แล้วก็ ฟังคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ เรามาเริ่มที่ข้อที่1นะคะ ข้อที่1นะคะ คุณได้ไพ่อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน Knight of Pentacles นะคะ แล้วก็ Seven of Pentacles นะคะ แล้วก็ The Empress นะคะสามใบนี้ก็คือใช่ใช่ใช่ได้ได้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่1ผ่านฉลุยค่ะการันตีนะคะ ไม่ว่าคุณถามอะไร อ่ะ ต่อกันเลยนะคะที่ข้อที่2นะคะ ข้อที่2ตั้งใครไม่ทันกดหยุดนะคะแล้วค่อยถามแล้วก็ฟังคำตอบนะคะ Three of Swords นะคะ Ace of Pentacles และ The Hierophant นะคะ คำตอบข้อนี้คือไม่ใช่ ใช่ ใช่ ไม่ได้ ได้ ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ2เนี่ย ก็คือว่าคุณประสบความสำเร็จแหละคำตอบมันก็คือใช่หรือว่าได้นั่นเอง แต่ว่าคุณต้องเจอปัญหาแล้วก็อุปสรรคบ้างเล็กน้อย แต่สุดท้ายคุณก็ได้และใช่นั่นเองนะคะ ข้อที่3นะคะ The Wheel of Fortune The Death นะคะและ Temperance นะคะคำตอบก็คือใช่ ไม่ใช่ และใช่นะคะ ได้ ไม่ได้ และได้นะคะ ข้อนี้คำตอบก็คือใช่หรือว่าได้ แต่คุณก็ต้องเจอปัญหาแล้วก็อุปสรรคบ้างเล็กน้อยเช่นกันนะคะ แต่สุดท้ายคุณก็ผ่านมันไปได้ด้วยดีนะคะ ข้อที่4นะคะ The Hangman ค่ะ Seven of Swords นะคะ แล้วก็ Queen of Swords นะคะ The Hangman โอ้ยพี่หมอปวดท้อง The Hangman เนี่ยไพ่ไม่ยอมให้คำตอบนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น Seven of Swords เนี่ย Seven of Swords คำตอบคือไม่นะคะ ส่วน Queen of Swords ใช่ไหม Queen of Swords เนี่ยแปลว่าใช่นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะข้อนี้มันคือคำตอบต้องห้ามคำถามต้องห้ามแน่ๆไพ่ไม่ยอมบอกคุณต้องไปเสี่ยงโชคลวงชะตาเอาเอง แล้วก็ต้องไปเจอได้ไปเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่กลางๆ แล้วคุณก็ได้ไพ่แบบใช่แล้วก็ไม่ใช่ เอ้ย ได้ไพ่ไม่ใช่แล้วก็ใช่นะคะ หรือว่าอันเนี้ยไพ่ไม่ให้คำตอบแล้วคุณก็ได้กับไม่เอ้ยคุณไม่ได้กับได้โอ้พี่หมอตีกันม่วมละ มั่นใจนะคะ มั่นใจเอาขอยืนยันใหม่นะใบเนี้ย The Hangman ก็คือไพ่กลางๆไพ่ไม่มีคำตอบให้นะคะ ส่วน Seven of Swords เนี่ยคือไม่ได้ หรือว่าใช่หรือว่าไม่ใช่นะคะ ส่วน Queen of Swords เนี่ยแปลว่าใช่หรือว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่มีคำตอบเป็นคำถามต้องห้าม ไปเรียนรู้ด้วยตัวเอง ไปเผชิญโลกด้วยตัวเองนะจ๊ะ มาต่อกันที่ข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 ก็จะเป็น Four of Swords นะคะ Four of Swords แล้วก็ Ten of Wands นะคะ แล้วก็ Knight of Cups นะคะ ทั้ง 3 ข้อนี้นะคะ Four of Swords เนี่ย Four of Swords เนี่ยก็คือ แปลว่ากลางๆ ไม่ตอบเช่นกันนะคะ แล้วก็ Ten of Wands Ten of Wands เนี่ย Ten of Wands เนี่ยหมายถึงว่า โอ้ยพี่หมอเจ็บคอขอโทษที Ten of Wands Ten of Wands เนี่ยแปลว่าไม่ใช่นะคะ Ten of Wands แปลว่าไม่ใช่ ส่วน Knight of Cups แปลว่าใช่ งานมาแล้วไง นี่ อีกแล้วคำถามต้องห้ามอีกแล้วนะคะ ข้อ 5 เป็นคำถามต้องห้ามอีกแล้วนะคะ เพราะว่า Four of Swords เนี่ยไพ่กลางๆนะคะไพ่ไม่บอกว่าได้หรือไม่ได้ใช่หรือไม่ใช่ไม่มีคำตอบให้คุณไปหาเอาเองนะจ๊ะ ส่วน Ten of Wands เนี่ยแปลว่า ไม่ใช่หรือว่าไม่ได้นะคะ Nine of Cups เนี่ยแปลว่าได้ หรือว่าใช่นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบมันก็จะอยู่ที่กึ่งกลาง เป็นคำถามต้องห้ามอีกแล้ว คุณถามอะไรเนี่ยไพ่ไม่บอกนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องไปเผชิญเอาเอง ไปเจอเอาเองนะคะ ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเอาเองดาบหน้าเลยนะจ๊ะ มาต่อกันที่ข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 6 นะคะ Ace of Cups นะคะ Three of Wands ค่ะ และ Ace of Wands นะคะ ข้อนี้ผ่านฉลุยนะคะ ใช่ใช่ใช่ได้ได้ได้นะคะ ผ่านฉลุยเลยค่ะ ราบรื่นดีทางสะดวกนะคะ ไม่เจอปัญหาอุปสรรคใด ๆ เลยนะคะ ต่อกันที่ข้อที่ 7 นะคะ ไปเร็วมาเร็วค่ะ Judgment นะคะ The Chariot และ Two of Wands นะคะ Judgment กับ The Chariot แล้วก็ Two of Wands เนี่ย ใช่ใช่ใช่นะคะ และได้ได้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผ่านฉลุยด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าพี่หมอพูดเร็วไปแนะนำว่าให้คุณกดหยุดก่อนนะคะ แล้วก็ตั้งคำถามก่อนแล้วค่อยๆเปิดต่อนะคะ ให้ทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าพี่หมอจะพยายามไปเร็วๆ กลัวเขาเสียเวลาไง อ่ะ ต่อกันที่ข้อที่ 7 นะจ๊ะ ข้อที่ 7คำตอบของคุณก็คือ Five of Wands ค่ะ Queen of Wands Queen of Cups นะคะ Five of Wands แปลว่าไม่นะคะ อันนี้แปลว่าได้ได้นะคะ ใช่ เอ้ย ไม่ใช่ ใช่ใช่ ไม่ได้ ได้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ข้อนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วค่ะคำตอบก็คือใช่ หรือว่าได้นะคะ แต่ว่าคุณก็ต้องพบเจอกับปัญหาแล้วก็อุปสรรคบ้างเล็กน้อยนะคะ สุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดีเช่นกันจ้า ข้อที่ 8 กันเลยนะคะ Four of Wands ค่ะ Ace of Swords และ Four of Pentacles นะคะ Four of Wands Four of Wands เนี่ยก็เป็นไพ่ที่เป็นไพ่กลางๆ ไม่มีคำตอบให้คุณเช่นกันนะคะ Ace of <clears throat> Swords เนี่ยก็แปลว่าไม่นะคะ ส่วน Four of Pentacles Four of Pentacles แปลว่าใช่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเนี้ยอีกแล้วคำตอบต้องห้ามอีกแล้ว ไม่รู้คุณถามอะไร คุณต้องไปเผชิญเอาเองนะคะไพ่ไม่บอก ไพ่ไม่บอกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือไม่ใช่หรือว่าไม่ได้ และอันนี้คือได้หรือว่าใช่นะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีคำตอบให้คุณ คุณต้องไปเผชิญโลกเอาเองข้อนี้ ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเอาเองนะคะ มันไม่ถึงเวลาที่คุณต้องรู้น่ะไพ่เลยไม่บอก อันนี้เรื่องจริงนะคะ พี่หมอเคยลองมาหมดละ มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ ข้อที่ 10 นะคะ ข้อที่ 10 โอเค ใบแรกคือ Page of Pentacles นะคะ The Fool และ The World นะคะ Page of Pentacles แปลว่าใช่นะคะ The Fool ก็ใช่ The World ก็ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นใช่ใช่ใช่ได้ได้ได้นะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอนไม่พบปัญหาและอุปสรรคใด ๆ เลยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ 10 คำถามที่คุณเป็นคนตั้งเอง รับรองว่าถูกใจคุณแน่ๆ เพราะคุณเป็นคนคิดคำถามเองนะคะ แล้วก็ให้ไพ่เป็นคนตอบนะคะ แต่แค่จำกัดคำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ได้หรือไม่ได้นะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจกับทุกคนนะคะ พี่หมอจะพยายามทำคลิป ที่มันถูกจริตหรือว่าถูกใจกับคนที่เข้ามาดูนะคะใครอยากได้อะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ ติชมอะไรได้หมดเลยนะคะ พี่หมอโอเพนกับทุกๆคนแล้วก็ทุกๆความคิดเห็นนะคะ ไม่จำกัดว่าจะบวกจะลบจะอะไรยังไงคุณเป็นใครได้หมดทุกเพศทุกวัย ยินดียินดีมากๆ เพราะทุกคนคือกำลังใจที่สำคัญของพี่หมอจริง ๆนะคะ ก็ครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับคำตอบนะคะทั้ง 10 ข้อนะคะ The Best Friend Tarot 56 นะคะ ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ